เราลองมาดูข้อ 12 กันต่อเนาะ ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ให้รูปมานะครับเราถามเวกเตอร์เนี่ย ตามนี้เลยนะเอามาบวกกัน เราลองมาดูข้อ 1 ย่อยครับ เราลองมาดูถ้าไหนลิงก์กันเราลองจับคู่ดูนะครับพี่ขอ ถ้าเห็นดูดีๆ ตรงนี้พี่เอาตัวนี้กับตัวนี้ไว้ด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้ไว้ด้วยกันนะครับ เราจะเห็นว่าอันแรก ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย C เนี่ยเชื่อมกันใช่ไหม เราก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเวกเตอร์ สองตัวนี้ C กับ C เชื่อมกันเราก็ได้เป็น DB ได้เลยนะครับอันแรก โอเคเนาะ ต่อไป ตัวนี้บ้างล่ะ A ก็เชื่อมกันใช่ไหมเราก็ได้คำตอบออกมาเป็น เวกเตอร์ BD ได้เลยนะครับ โอเคเนาะแต่ถ้าเราเห็นดีๆเนี่ย เราสามารถแปลงตัวเนี้ย เป็นนิเสธได้ใช่ไหม ก็คือแปลงเป็นลบเวกเตอร์ dB ได้นะพอเป็นนิเสธกัน เราก็ได้เวกเตอร์0เนาะเพราะว่าลบกันเหลือ0แต่ต้องตอบเป็นเวกเตอร์0นะครับโอเคเนาะ เพราะว่าในบทเวกเตอร์เนี่ยเวกเตอร์คือปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทางนะต้องมีทิศด้วยก็คือ ใช้สัญลักษณ์ข้างบนนะครับต้องตอบเป็นเวกเตอร์0เพราะว่าถ้าตอบ0เฉยๆมันจะเป็นแค่ตัวเลขนะครับไม่ใช่เวกเตอร์ นะครับโอเค ต่อมามาดูข้อ 2 ย่อยครับ ข้อ 2 ย่อย ลองดูอันไหนลิงก์กันลองจับคู่ดูนะครับไม่ยาก ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ไม่มีแล้วใช่ไหมเอาข้อนี้ก่อน อันแรก 2 ตัวนี้ B เชื่อมกับ B ใช่ไหมลิงก์กัน ก็คำตอบ 2 ตัวนี้ก็จะได้เป็น เวกเตอร์ AC นะ ต่อไป 2 ตัวนี้ล่ะ Q ลิงก์กันนะครับคำตอบของ 2 เวกเตอร์นี้ก็จะได้เป็นPR ได้เลยนะเวกเตอร์ PR แล้วก็บวกอีก 2 ตัวที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ เราจะเห็นว่าคล้ายกันมากเลย เดี๋ยวพี่ขอเขียน 2 ตัวแรกมาก่อน แล้ว 2 ตัวหลังเนี่ยสามารถแปลงเป็นนิเสธของเวกเตอร์ได้เนาะ เวกเตอร์ CA เนี่ยสามารถแปลงเป็นลบเวกเตอร์ AC ได้ เช่นกัน ตัวนี้สามารถแปลงเป็นลบเวกเตอร์อะไรPR ได้นะครับ แล้วก็เห็นว่าหักล้างกันหมดเลย ก็จะได้คำตอบเป็นเวกเตอร์0นะครับจบ โอเคเนาะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูข้อ 3 ต่อ ข้อ 3 ย่อยครับ มันลบกันอยู่เนาะเราควรแปลงให้มันเป็นบวกกันนะจะได้ดูง่าย ตัวนี้ลอกมาก่อนแล้วก็ตัวนี้แปลงเป็น บวกเวกเตอร์อะไรก็ต้องสลับที่กันใช่ไหมตัวนี้เป็นนิเสธของเวกเตอร์ ก็จะได้เป็น เวกเตอร์ PR เนาะแล้วก็บวกตัวนี้ก็แปลงมาสลับกัน เป็น เวกเตอร์ NP แล้วถ้าเราลองสังเกต พี่ขอสลับที่2ตัวนี้ เราจะเห็นอะไรดีๆเนี่ย เชื่อมกันหมดเลยลิงก์กัน N ลิงก์กับ N แล้วก็ P ลิงก์กับ P เนี่ย แล้วก็เอาหัวท้ายมาต่อได้เลยเนาะก็จะได้เป็น เวกเตอร์ MR นะครับจบ พอไหวเนาะโอเค ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูข้อ4ข้อ4เนี่ยจะดูยากขึ้นมาหน่อยนะ เราลองมาดูอันไหนที่มันลิงก์กัน ดูที่ตัวเลขเท่ากันก่อนแล้วกันเนี่ย2เนี่ย ถ้าพี่ดึงตัวนี้นะดู2ก้อนนี้ก่อน ดึง2ออกมา เราก็จะได้เป็น ตามนี้ดึงออกมาก่อน ซึ่ง c ลิงก์กับ c แล้วก็ได้ตัวนี้เป็น2เวกเตอร์BD ได้นะครับ2ตัวนี้ได้มาแล้ว แล้วก็เราเห็นว่าตัวนี้ A ลิงก์กับ A ใช่ไหม เราก็ได้ตัวนี้เป็น เวกเตอร์BD เหมือนกันนะ2ตัวนี้เอามารวมกันได้ เราก็จะได้เป็น3เวกเตอร์ BD โอเค เราก็จะเหลือแค่3ตัวนี้ที่ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราลองมาดูพี่ก็เขียนมาเลยแล้วกัน เป็น3เวกเตอร์ AB แล้วก็ตรงนี้แล้วกัน3เวกเตอร์ BD แล้วก็บวก4เวกเตอร์ DE นะแล้วก็บวก4เวกเตอร์ FA จากตรงนี้เราจะเห็นว่าพี่ขอไม่ดึง3ออกดูตัวเลขที่เท่ากันนะ เนี่ย B ลิงก์กับ B แล้วก็ได้เป็น3เวกเตอร์อะไร A D ได้ นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นเลข4พี่ขอแยกออกมาเป็น3นะ แล้วก็บวกอีก1ใช่ไหมเพื่อให้ได้4เนี่ยทั้ง2ตัวเลยนะ โอเคไหมประมาณนี้ แยกออกมา แล้วเราสังเกตว่าดูที่เป็นเลข3นะ เนี่ย D ลิงก์กับ D ลิงก์กับ D ตรงตัวนี้เมื่อกี้ชี้ผิด แล้วก็ E เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกัน เราก็ได้เป็น3เมื่อกี้เอาใหม่นะ D ลิงก์กับ D เนี่ยเราจะได้เป็น เวกเตอร์เอาหัวท้ายมาตอบ เวกเตอร์ A E เนาะ ตามนี้ โอเคไหม แล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะได้เอามาใช้ต่อ เมื่อกี้ยังมองไม่ออกนะทีนี้น่าจะมองออกแล้ว ถ้าเราเขียนสลับที่กันนะมองออกเลย เนี่ยสองตัวนี้พี่ขอเขียนสลับที่กัน เราจะเห็นว่าเฮ้ย A ลิงก์กับ A เราก็รู้แล้ว นี่3เท่ากันเนาะ A ลิงก์กับ A แล้วก็เอาหัวท้ายมาตอบเป็น3เวกเตอร์ F E ได้เลย แล้วก็อีก2ตัวบวกกัน ก็ประมาณนี้ครับคำตอบข้อนี้ พอไหวไหม ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็ตอบติดไว้อย่างนี้แหละนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวนี้เขียนดีๆหน่อยมันเล็กไป เดี๋ยวมองไม่เห็น ที่ไม่พอไง เป็น3เวกเตอร์ FE แล้วก็บวก เวกเตอร์ DE แล้วก็บวกเวกเตอร์ FA นะโอเค ก็ต่อไปนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวดูต่อนะครับข้อที่13มาดูข้อนี้ กำหนดเวกเตอร์ให้ดังรูปนะครับ ให้เขียนเวกเตอร์ที่กำหนดให้อยู่ในรูปเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C เวกเตอร์ D แล้วก็เวกเตอร์ E นะครับมาดู ข้อแรกครับให้เขียนตัวนี้ก่อนเวกเตอร์ AC ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าเวกเตอร์ AC อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมนี่ มันก็เกิดจากเวกเตอร์ AB บวกกับเวกเตอร์ AC เนาะใช่ไหมเพื่อให้ได้เวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ออกมา มันก็คือเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B ง่ายมากนะครับ โอเคเนาะไม่ยาก ต่อไปนะครับ มาดูต่อเนาะ ข้อนี้ จริงๆเนี่ยตอบได้2แบบนะ ตอบนี้ก็ได้นะที่จริง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จริงๆดูตรงนี้ก็ได้นะแต่มันจะ เนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าแล้วแต่เรา มันดูวันนี้ง่ายกว่าโอเคไหม จะตอบเป็น เวกเตอร์ F ลบกับเวกเตอร์ C ก็ได้นะมันจะเป็นแบบนี้ นะ ตอบได้2คำตอบหรือตัวนี้ก็ได้ ประมาณนี้ โอเค ต่อมามาดูข้อ 2 ครับ ถ้าเป็นเวกเตอร์ตัวนี้บ้าง BD ล่ะ BD อยู่ตรงไหน อยู่นี่ ก็เกิดจากนี่ใช่ไหม แล้วก็บวกตัวนี้ จะสังเกตว่าหัวลูกศรเนี่ยมันกลับกันใช่ไหมแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นลบ a นะต้องเป็นลบ a แล้วก็ตัวนี้ มาตรงนี้ ถูกทางแล้วใช่ไหมลูกศรถูกทางแล้ว อันนี้เป็น f นะครับ บวกกับเวกเตอร์ f อันนี้คือคำตอบ ขอเขียนสลับที่แล้วกันเป็น f ลบ a โอเคเนาะ พี่ขอต่ออันเดียวแล้วกัน จริงๆมันต่อได้อีกอันนะ ก็คือมาอีกทางก็คืออันนี้ เมื่อกี้เวกเตอร์ตัวนี้อยู่นี่เนาะ แล้วมาอีกทางก็จะเป็นตัวนี้ ต่ออีกอันก็จะเป็นเวกเตอร์เวกเตอร์ b บวกเวกเตอร์ c นั่นเอง โอเคไหมประมาณนี้ โอเค มาดูข้อ 3 ครับ ข้อ 3 เป็นเวกเตอร์ AF AF อยู่ไหน ก็มาดู อยู่นี่ใช่ไหมนี่ มันต้องลากไปนี่ แล้วก็มานี่ ก็เราจะเห็นว่ามันต้องบวกกันเนาะ มา F ก่อน แล้วก็มานี่ แต่มันมาคนละทางใช่ไหมแสดงว่าต้องเป็นลบ e เราก็ได้เป็นเวกเตอร์ F ลบกับเวกเตอร์ E ถึงจะได้ตัวนี้ เวกเตอร์ AF จบ โอเคไหม ประมาณนี้ ต่อมามาดูข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 เวกเตอร์ AE AE อยู่ไหนเอ่ย นี่อยู่นี่เนาะ ก็ต้องเกิดจากตัวนี้บวกตัวนี้เนาะ ก็คือเวกเตอร์ F บวกเวกเตอร์ C จบครับ พอดูเป็นเนาะ ไม่น่ายากเกินไป ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูต่อนะครับ ดูโจทย์ข้อนี้ครับ ข้อ 14 เหมือนเดิมครับ ให้รูปมาแล้วก็ให้เขียนเวกเตอร์ในแต่ละข้อเนี่ยให้อยู่ในรูปเวกเตอร์ W เวกเตอร์ U เวกเตอร์ V เวกเตอร์ W 3 ตัวนี้ โอเคเนาะมาดูข้อแรกครับ เวกเตอร์ AD AD อยู่ไหน ก่อนอื่นต้องรู้ก่อน อยู่นี่ใช่ไหมมันก็เกิดจากเวกเตอร์ U บวกเวกเตอร์ V นะ พอมาทางนี้ปึ๊บปึ๊บเวกเตอร์ U บวกเวกเตอร์ V โอเค ต่อไป อันนี้บ้างนะ เวกเตอร์ AC เนาะข้อ2ก็ตอบได้2แบบเนาะตอบอันนี้ก็ได้นะมาทางนี้หรือมาทางนี้พี่ตอบมาทางนี้แล้วกัน ก็คือ 2w บวก 2u พอไหวเนาะไม่ยาก ต่อไปถ้าเป็นเวกเตอร์ CD ล่ะ CD อยู่นี่เนาะนี่คือเวกเตอร์ CD แต่มันจากรูปเนี่ยคนละทางเลยต้องเป็นลบ w ใช่ไหมเป็นนิเสธกัน จบแค่นี้เองนะครับ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูต่อนะครับ ข้อ15ครับ กำหนดเวกเตอร์เหมือนเดิมนะครับให้ดังรูปจงเขียน ตัวนี้ กับตัวนี้ให้อยู่ในรูป เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ลองมาดูตัวแรกก่อน เวกเตอร์ db ของเราเวกเตอร์ db อยู่นี่ใช่ไหม ก็เกิดจาก อันไหนเอ่ย ตัวนี้ใช่ไหม กับตัวนี้ ก็ จะเห็นว่าตัวนี้ทิศไปคนละทิศทางกันดังนั้นต้องได้เป็นลบต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลบ v นั่นเอง เราก็ได้ลบ v บวกกับ เวกเตอร์ u ใช่ไหมนี่ ตามนี้ จบครับ เขียนสลับพี่หน่อยจะได้ดูสวยๆ โอเคเนาะ ต่อไปครับเวกเตอร์ EF อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ เราจะเห็นว่า มันเป็นครึ่งหนึ่งกันเลยใช่ไหมครึ่งหนึ่งของเวกเตอร์ตัวนี้เลย ดังนั้น มันก็คือ1/2ของ เวกเตอร์ dB ใช่ไหมเนี่ยถ้าลองสังเกตรูปดู เป็นครึ่งหนึ่งกันนะครับ โอเคไหมประมาณนี้ เราก็เอาคำตอบมาตอบได้เลย จากข้อนี้เพราะเรารู้มาแล้วนะ ก็คือ dB เนี่ยเวกเตอร์ dB เรารู้แล้วเป็น เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v อันนี้คือคำตอบนะ ของเวกเตอร์ EF ของเรา โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเนาะ โอเค ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูต่อนะครับ มาดู ข้อ 16 ครับ 5 กำหนด เวกเตอร์ให้ดังรูปเหมือนเดิม โอเคไหม เขาบอกว่า ตัวนี้ AD เป็นเส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม ABC นะเส้นมัธยฐานคืออะไรจำได้ไหมนี่คือ AD คือเส้นมัธยฐาน มันคือในบทเรขาคณิตวิเคราะห์ จำได้ไหมเอ่ยว่าคืออะไร แล้วเขาบอกให้เขียนตัวนี้ เวกเตอร์ A C ในรูปเวกเตอร์ U กับเวกเตอร์ V เหมือนเดิม ลองมาดู ทำไงดีเอ่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเส้นมัธยฐานคืออะไร นะครับ ก็เรารู้ว่าตัวนี้เป็นเส้นมัธยฐานเนาะ เราจะรู้ว่า เนี่ยมันลากลงมาแบ่งครึ่งฐานเนี่ยตรงนี้ต้องเท่ากันโอเคไหม แสดงว่าตัวนี้เวกเตอร์ v ตัวนี้ก็ต้องเวกเตอร์ v ด้วยนะครับ โจทย์ ถามตัวนี้ นี่เวกเตอร์อะไร AC ใช่ไหมเวกเตอร์ AC ก็ต้องเกิดจากเวกเตอร์ AB บวกกับเวกเตอร์ AC พี่เขียนให้ เวกเตอร์ AC ต้องเกิดจากเวกเตอร์ AB บวกกับเวกเตอร์ ตัวนี้ BC เวกเตอร์ AB ก็คือเนี่ยมันชี้ลงมาใช่ไหมแต่ว่าไปคนละทางเลยดังนั้นต้องเป็นลบ u นะเป็นนิเสธกัน แล้วก็เวกเตอร์ BC ก็คือนี่ มานี่เลยยาวถึงนี่ก็เป็น v บวก v ใช่ไหมได้2เวกเตอร์ v จบละขอเขียนให้สวยหน่อยสลับที่กันนับมันก็คือคำตอบละ พอไหวเนาะ ไม่ยาก โอเค ถ้าได้แล้วเดี๋ยวดูต่อครับตัวอย่างต่อไป ข้อที่17คล้ายๆรูปข้อเมื่อกี้เลยนะครับ แค่ต่างกันนิดหน่อย ให้เขียนเวกเตอร์ตัวนี้นะ ในรูป u กับ v ลองมาดู ก็มาดูนะครับ พี่ขอเอาตัวนี้กันเขียนมาก่อนเวกเตอร์ CD เนี่ยก็คือ เกิดจากเวกเตอร์ CA บวกกับเวกเตอร์ AD ใช่ไหมเขียนมาเลย หรือเราจะคิดฝั่งนี้ก็ได้นะเหมือนกันนะแต่พี่คิดฝั่งซ้าย ได้2แบบ เวกเตอร์ CA ของเราก็คือเวกเตอร์ U เนาะก็เขาให้มา แล้วก็ตัวนี้ A เวกเตอร์ AD เนี่ยสังเกตว่าเป็นครึ่งหนึ่งของเวกเตอร์อะไรเวกเตอร์ AB ใช่ไหมก็เขียนไปเป็นครึ่งหนึ่งของเวกเตอร์ AB แล้วเวกเตอร์ AB เราหาได้ไหม หาได้ใช่ไหม เราก็ต้องรู้นะครับ เวกเตอร์ AB ก็คือ เนี่ยเวกเตอร์ AB มาทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ เราสามารถหาได้นะครับ มันเกิดจาก ตัวนี้ AC ใช่ไหมแล้วก็มาบวกตัวนี้ เวกเตอร์ CB เดี๋ยวพี่เขียนให้จะได้ไม่งง AB เนี่ยเวกเตอร์ AB เนี่ยเกิดจากตัวนี้บวกตัวนี้ AC บวกกับ CB ซึ่งเวกเตอร์ AC ของเราก็คือ มันมาคนละทางใช่ไหมต้องเป็นลบ u นะครับเป็นนิเสธกัน แล้วก็เวกเตอร์ C B ก็คือ เวกเตอร์ v นะ ก็คือเวกเตอร์ u ลบ v นะครับได้มาแล้ว ตัวนี้ก็แทนค่าไป ตัวนี้ก็จะเป็นบวก1ส่วน2เวกเตอร์ AB ก็คือ เวกเตอร์ u ลบเวกเตอร์ v ลบเวกเตอร์ u ครับโอเคไหม ประมาณนี้ เราคิด หานะ จากตรงนี้ก็กระจาย1ส่วน2ไปนะก็จะได้เป็น1ส่วน2เวกเตอร์ v ลบ1ส่วน2เวกเตอร์ u ก็จะได้เป็น u ลบ1ส่วน2เวกเตอร์ u ก็จะได้เป็น1ส่วน2เวกเตอร์ u อันนี้ก็ ลอกมานะเป็น1ส่วน2เวกเตอร์ v จบ พอไหวเนาะ ประมาณนี้